อียูแตกกันเละ ฮังการีแฉ นายกโปแลนด์ทาสโซรอส วันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์ วังชากร bigwar ผ่าโลกเป็นเรื่องแล้วไหมล่ะ เมื่อประเทศสมาชิก อี ยู ซัดกันแรง พอเรื่องที่ทรัมป์สั่งคว่ำบาตรรอบใหม่รัสเซียให้จงหนัก โปแลนด์รับรู้ก่อนใคร เชงฮังการีกระทบหลายประเทศว่าห้ามแตกแถวไปซื้อพลังงานรัสเซีย ขู่จะเจอการลงโทษอย่างหนัก แต่ฮังการีกลัวซะที่ไหน สวนหมัดชกตรงเป้าเลย ว่าผู้นำโปแลนด์เป็นเอเย่นโซรอสคงจะจริง ถึงเต้นเร่ากันทั้งทีมเลย ปีเตอร์ ซิจาโต รัฐมนตรีต่างประเทศของฮังการี เขากล่าวว่า โดนัลด์ ทัส นายกรัฐมนตรีโปแลนด์เป็นตัวแทนของจอร์จโซรอส มหาเศรษฐีนักลงทุน หลังจากที่นายทัส ขู่วิกเตอร์ ออร์บัน นายกรัฐมนตรีฮังการีว่าอาจเผชิญกับผลที่ตามมา หากขัดขวางการคว่ำบาตรรัสเซียของสหภาพยุโรปที่จะต่ออายุออกไปอีก หากวิกเตอร์ ออร์บันขัดขวางการคว่ำบาตรของยุโรปในช่วงเวลาสำคัญของสงคราม สงครามจริงๆก็จะชัดเจนอย่างยิ่งว่าฮังการีกำลังเล่นอยู่กับทีมของปูติน ไม่ใช่ในทีมของเรา ทัส อาละวาดเขียนไปบนโพสต์ X ส่วนตัวของเขาเมื่อวันเสาร์นี้เอง และยังขู่ถึงผลที่ตามมาทั้งหมดจากข้อเท็จจริงนี้ที่ว่าฮังการีจะไม่คว่ำบาตรรัสเซีย ซิจาโตสวนกลับทัสสิคะ เขาสวนบน Facebook เขาว่า มันอาจจะยากสักหน่อยที่ตัวแทนของโซรอสจะเข้าใจแต่เมื่อเป็นเรื่องของทีม พวกเราเล่นกันเป็นทีมฮังการี เราไม่ต้องการจ่ายราคาสำหรับสงครามของคนอื่นอีกต่อไป และจะไม่ยอมให้ใคร มาทำให้ความปลอดภัยของแหล่งพลังงานของเราตกอยู่ในอันตราย เพราะประเทศฮังการีจะต้องมาเป็นอันดับแรกสำหรับเรา จอร์จโซรอสเป็นมหาเศรษฐีชาวอเมริกันเชื้อสายฮังการี ที่รู้จักกันดีในด้านการระดมทุนสนับสนุนกลุ่มเสรีนิยมและผู้สมัครรับเลือกตั้งทั่วโลกตะวันตก และก็สนับสนุนมาถึงเอเชียเราด้วยนะคะ เป็นสปอนเซอร์หลักของเดโมแครตในสหรัฐ การสนับสนุนการอพยพเข้ายุโรปจำนวนมาก ก็เขานี่แหละ สนับสนุนรณรงค์ทำให้เขาแย้งกับรัฐบาลอนุรักษ์นิยมของฮังการี และมูลนิธิ Open Society ของเขาย้ายจากบูดาเปสต์ไปอยู่เบอร์ลินตอนปี สองพัน สิบแปด หลังจากที่ฮังการีผ่านกฎหมายทำให้ เอ็น จี โอ ต่างชาติที่ให้ความช่วยเหลือผู้อพยพผิดกฎหมาย ถือ เป็นอาชญากรและถูกดำเนินคดี ครั้งนั้นมาจนถึงครั้งนี้ก็ยังเหมือนเดิมสำหรับโซรอส โซรอสนั้นเป็นหุ้นส่วนใหญ่ในหนังสือพิมพ์และสถานีวิทยุหลายแห่งของโปแลนด์ พรรคฝ่ายค้านอนุรักษ์นิยมของโปแลนด์มองว่า ทุกแห่งนั้นสนับสนุนทัสอเล็กซ์ ก็คือนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันนั่นแหละทำให้เขาเนี่ยได้รับการเลือกตั้ง ลูกชายหรือทายาทของโซรอส กล่าวว่าองค์กรพัฒนาเอกชนของครอบครัวของเขา จะมุ่งเน้นงานส่วนใหญ่ ไปที่โปแลนด์ ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าจะทุ่ม เขาอธิบายว่าโปแลนด์เป็นเศรษฐกิจชั้นนำ จะมีบทบาทสำคัญในการกำหนดอนาคตของรัฐบาลที่รับผิดชอบและเป็นประชาธิปไตยในยุโรปคำเตือนของทัสต่อออร์บัน ประธานาธิบดีฮังการี เกิดจากการที่นายกรัฐมนตรีฮังการีขู่ว่าจะไม่ต่ออายุการคว่ำบาตรของ อี ยู ต่อมอสโก หากเคียฟ ไม่เริ่มข้อตกลงการขนส่งกับบริษัทพลังงานก๊าซปรอมของรัสเซีย เพื่อให้ก๊าซรัสเซียไหลเข้าสู่สหภาพยุโรปผ่านยูเครนเหมือนเดิม เรารายงานไปแล้วนะคะว่ายูเครนเนี่ยปิดท่อแก๊สของรัสเซียซึ่งมันมีท่อของยูเครน เอ่อเป็นตัวกลางในการส่ง พอปิดแล้วนั่นก็คือทำให้ยุโรปโดยเฉพาะฮังการี สโลวาเกียและอีกหลายประเทศลำบาก ประเทศเหล่านี้ก็เลยหันไปซบรัสเซีย สหรัฐและสหภาพยุโรปกำหนดบทลงโทษทางเศรษฐกิจต่อรัสเซียรวม สิบห้ารอบ และก็เน้นหนัก ที่ระบบเงินและพลังงาน นับตั้งแต่รัสเซียเปิดปฏิบัติการพิเศษทางทหารในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสอง และจะต้องมีการต่ออายุบทลงโทษทุกๆ หก เดือน จะต้องยินยอมพร้อมใจอย่างเป็นเอกฉันท์ด้วยนะคะสำหรับประเทศสมาชิกสหภาพยุโรปทั้ง ยี่สิบเจ็ด ประเทศ ใครแค่ค้านหนึ่งราย ก็ต่อมาตรการคว่ำบาตรอีกไม่ได้ กำหนดเส้นตายครั้งนี้ ล่าสุด สามสิบเอ็ด มกราคมนี้ค่ะ สอกเขาว่าจะมีหลายประเทศในยุโรปเอาด้วยกับฮังการี เพราะไม่อยากเป็นเหยื่อให้วอชิงตันอีกต่อไปแล้ว ตัดพลังงานของรัสเซียก็ต้องมาซื้อพลังงานของสหรัฐซึ่งแพงกว่าหลายเท่า ใครกันที่ลำบากถ้าไม่ใช่ยุโรปเอง ออร์บันเป็นผู้วิจารณ์มาตรการคว่ำบาตร ของยุโรปต่อรัสเซียอย่างแข็งกร้าวมาโดยตลอด เขาให้เหตุผลว่า การคว่ำบาตรส่งผลกระทบต่อสภาพยุโรปมากกว่าที่จะส่งผลกระทบต่อรัสเซีย ผู้นำฮังการีได้ตกลงรับมาตรการคว่ำบาตร สิบห้า มาตรการไปแล้ว แต่จะต้องดำเนินการหลังจากที่ฮังการีได้รับการยกเว้นบางส่วน จากการคว่ำบาตรน้ำมันของ อี ยู และการรับประกันว่าภาคส่วนนิวเคลียร์ของฮังการีจะไม่ได้รับผลกระทบจากมาตรการในอนาคตด้วย นั่นก็คือบีบ อี ยู บีบทุกทางให้ฮังการีไม่แตกแถวนะคะ โฆษกกระทรวงการต่างประเทศรัสเซีย มาเรียสคารวา เย้ยฝ่ายตะวันตกทันที เรียกการคุกคามของผู้นำโปแลนด์ต่อผู้นำฮังการีว่า นี่แหละ ประชาธิปไตยแบบตะวันตกของแท้ ร้าวฉานมากขึ้นทุกทีในหมู่สมาชิก อี ยู ผลจากการเดินตามวอชิงตัน ยุโรปเสื่อมทรุดอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน และยังไม่มีท่าทีว่าจะฟื้นตัวได้ แม้รายงานรายได้ภาคบริษัทอาวุธของยุโรปจะได้กำไร แต่ก็ไม่เกี่ยวกับรัฐและผลประโยชน์ของประชาชน มันไม่ได้ตกถึงมือของประชาชนในยุโรปเลย ดูเหมือนว่าสงครามพลังงานที่ทรัมป์เปิดฉากไม่มีทางจะราบรื่น อี ยู จะแตกกันก็เพราะพลังงานนี่แหละ ทรัมป์สั่งโอเปกให้ลดราคาน้ำมันหลังพิธีสาบานตน และโทษว่าทำให้รัสเซียสามารถทำสงครามต่อได้ แต่ไม่ยักกับประกาศลดราคาน้ำมันของสหรัฐ ไอ้ที่ไปทะเลาะกับตุรกีในซีเรียก็เรื่องน้ำมันนี่แหละ ไอ้ที่ให้อิสราเอลไปยึดปาเลสไตน์ให้ได้ก็เพราะน้ำมันและก๊าซนี่แหละ ยุโรปจะพังเพราะซื้อน้ำมันแพงจากสหรัฐทำเศรษฐกิจพังก็ช่างประไร บริวารทั้งหลายต้องเสียสละตัวเองมาแบกสหรัฐให้ยิ่งใหญ่ มีแนวโน้มว่ายุโรปหลายประเทศเริ่มขยับหันกลับไปซบรัสเซียแล้ว สำหรับรัสเซียยังชิวๆค่ะ เพราะจีนอินเดียและเอเชียยังอุดหนุนของรัสเซียเพียบ